ข้อความนี้ส่งถึงคุณจากไพ่ทาโร่ก่อนจะไปรับฟังกันต่อกดติดตามกดแชร์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ พลังงานของคุณช่วงนี้เป็นพลังงานที่กล้าแกร่งประสบการณ์ ในเรื่องที่ผ่านมาทำให้รู้ดีว่าควรปรับตัวให้เข้ากับสถานการณ์นี้อย่างไร เรื่องที่เจออยู่ตอนนี้สิ่งที่สามารถแก้ไขได้คือ คุณควรปรับตัวแล้วอย่าทำซ้ำในเรื่องที่พลาดครับ เป็นพลังที่คอยเตือนคุณในตอนนี้ ข้อความถึงคุณจากไพ่ทาโร่บอกอีกว่า สถานการณ์ที่คุณพบเจอตอนนี้อาจทำให้คุณมองไม่เห็นทางออก เหมือนกับว่าปัญหามีมารอบตัว ขอให้พักและปล่อยวางเรื่องทุกเรื่องตอนนี้นะครับ พาตัวเองออกจากปัญหา พักผ่อนเปลี่ยนบรรยากาศ ขอให้เชื่อว่าทุกอย่างมีทางออก และไพ่ทาโร่บอกอีกว่า ปัญหาที่เจอตอนนี้ไม่ควรที่จะใช้ความคิดของตัวเอง ควรไปปรึกษาผู้ใหญ่ คนที่มีประสบการณ์มากกว่าเรา เขาพร้อมที่จะให้ทางออกและหนทางแก้ปัญหาของคุณได้เป็นอย่างดี ถึงแม้คนนั้นจะดูเข้าถึงยาก ไม่ว่าจะเป็นหัวหน้าคุณ หรือรุ่นพี่ที่ดูดุลองเข้าไปปรึกษาเขาครับ ทุกอย่างจะผ่านไปได้ด้วยดี และบางทีคุณอาจจะคิดไม่ถึงว่าง่ายๆแค่นี้เองเหรอ ผมถามไพ่ทาโร่ต่อไปว่า สรุปข้อความนี้เป็นอย่างไร เหตุการณ์นี้เป็นอย่างไร คุณจะพลิกสถานการณ์กลับมาเป็นดีครับ King of Wands จากคุณไม่เห็นทางออกจากสถานการณ์นี้ คุณไปปรึกษาตามที่ไพ่ทาโร่บอก คุณจะมีวิสัยทัศน์ความคิดที่แปลกใหม่ เห็นหนทางมากขึ้นกว่าเดิม ปลุกไฟในตัวคุณ พร้อมที่จะลุยต่อแล้ว ขอให้สำเร็จครับ และถ้าชอบฝากกดติดตาม กดแชร์ บาย